ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย ปวงข้าสายขอเป็นที่พึ่ง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้บอกบุญแชนแนลจะพาท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับเรื่องราวดีๆในหัวข้อ สวดอธิษฐานขออโหสิกรรมก่อนนอนทุกคืน ลดกรรมทำให้รวยค่ะ วันนี้บอกบุญแชนแนลมีเคล็ดลับเสริมดวงที่ช่วยให้จิตใจ ที่ช่วยให้จิตใจหลุดพ้นจากปัญหาความทุกข์ อุปสรรคต่างๆมาฝาก ซึ่งก็คือการสวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรม และการอธิษฐานจิตของสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ที่เชื่อกันว่าช่วยขอขมาลาโทษกับเจ้ากรรมนายเวร คนที่เคยสัญญาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน ทำให้เราหลุดพ้นจากบ่วงพนาการต่างๆ ทั้งนี้สำหรับใครที่รู้สึกไม่ค่อยดี ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด เหมือนมีอะไรมาฉุดมารั้งอยู่ ลองสวดตามนี้กันดูนะคะ รับรองว่าช่วยให้รู้สึกดีขึ้นมาอย่างทันตาเห็นแน่นอนค่ะ บทอธิษฐานขออโหสิกรรมท่องได้ตามนี้นะคะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสันจิตจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวันตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวร จองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ ความยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเถิด สาธุ ต่อไปคำอธิษฐานอโหสิกรรม ซึ่งกล่าวได้ดังนี้ ข้าพเจ้า ตรงนี้ให้ใส่ชื่อตัวเอง ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมและนายเวร จงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทำกับข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น และขอยกถวายพระพุทธเจ้า ให้เป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้ที่มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ สาธุ ต่อไปคำขอขมาโทษค่ะ ซึ่งสามารถกล่าวได้ดังนี้ กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าให้บอกชื่อตัวเองนะคะ ทำไว้ด้วยกาย วาจา ใจ ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ และความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอจงโปรดยกโทษ ให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยาก ความลำบากเข็ญใจ อันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสูญสิ้นไป ข้าพเจ้าปรารถนาสิ่งใดที่ดี ขอให้สมปรารถนา นิพพานะปัจจโยโหตุ พอท่องจบแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังตั้งจิตอธิษฐานตามที่ท่านปรารถนาได้เลยนะคะ ต่อไปคำขอขมาและอธิษฐานจิต สำหรับอธิษฐานหน้าพระพุทธรูปหรือสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ ซึ่งให้กล่าวนโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่องบทสวดนี้ สัพพัง อปราทัง ขมะถะเม พันเต อุกาสะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อปราทัง ขมัทเม พันเต อุกาสะ ขมามิ พันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา หรือใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ข้าพเจ้าขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภยศสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้จนตราบเข้าสู่นิพพานเทอญ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดี อโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาต ความพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกชาติ ทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่ง ของปวงชน ของเจ้ากรรม ขอให้พ้นจากนรกภูมิ และพบแสงสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิด เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ฟังทุกท่าน กับการสวดอธิษฐานขออโหสิกรรม สวดแล้วลดกรรมทำให้รวย บอกบุญแชนแนลขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้ลองไปปฏิบัติดูนะคะ ท่านผู้ฟังคะ บอกบุญแชนแนลก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ บอกบุญแชนแนลก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุข หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน เงินล้าน ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังอย่าลืมแนะนำและบอกบุญกับเพื่อนๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ